เอาละค่ะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ค่ะกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยและที่สำคัญไม่พลาดนะคะในการติดตามเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะว่าดูยังไงดีถึงจะถูกต้องนะคะให้ถูกหลอกน้อยที่สุดหรือว่าไม่ถูกเลยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ
ใช่ครับ อืม ครับ เอาเป็น safe ดีที่สุดนะครับใช่
เซฟดีกว่านะคะ
นะเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญกลมค่อนข้างใหญ่นะใหญ่
ค่ะ
ใหญ่โตเหรียญ5นะตกผมว่าน่าจะใหญ่กว่าเหรียญ
ประมาณเหรียญ 5สมัยก่อนเนาะ
ใช่น่าจะใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
เหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2515 นะครับที่วัดใหญ่นะหรือวัดพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับวัดพระศรี
ค่ะ อืม
นะสมัยนั้นเนี่ยมีสมเด็จพระสังฆราชนะครับทรงเป็นพระประธานจุดเทียนชัยแล้วก็
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนะครับคุณสัญญาธรรมศักดิ์นะครับ
ค่ะ
เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ มีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองร่วมปลูกเสกหลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะครับ
ค่ะ
หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับแล้วก็โอ้ดังมีเยอะอะองค์ดังๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับอย่างเจ้าพิธีเนี่ยอาจารย์เทพสาลีกบุตรเนี่ยเขาก็
อืม
เป็น ส่วนใหญ่เขาจะสร้างกลิ่งอยู่แล้วนะครับอาจารย์เทพเนี่ยท่านมีชื่อเสียงอยู่แล้ว เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หนูนะครับ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยนอกจากหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกวยหลวงพ่อแพรนะครับยังมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับจะพูดถึงองค์ที่ดังๆแล้วกันหลวงพ่อแดงอย่างเงี้ยวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ก็เป็นเจ้าของพระหลักล้านเหมือนกันนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ
หลวงพ่อชื่นอย่างเงี้ยหลวงพ่อมีนะครับ
อืม
หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์กงนนูนะครับอันนี้ก็ดังมากใช่นะครับ
ค่ะ อ๋อวัดโก่งธนู
เจ้าของพระหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหลายองค์หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อมุ้ยอย่างเงี้ยพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงบัวพ่อกีวัดหูช้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี หลวงพ่อดีวัดเหนือนี่เมืองกาญนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะอันนี้เป็นอาจารย์ของ
ค่ะ
อาจารย์อิฐอีกทีหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ยักษ์แพงมากท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านสายอยุธยานี่มาแทบจะหมดเลย เหนือก็มีนะครับพ่อเกษมอย่างเงี้ย หลวงพ่อแสนวัดท่าแหนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อบุญสมอย่างเงี้ยครูบาบุญสมเนี่ยสมัยก่อน
อืม ค่ะครูบาบุญสม
ครูบาบุญสมหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรหลวงพ่อพรหมอย่างเงี้ยวัดช่องแคนะครับ
อืม ค่ะ
หลวงพ่อโอดวัดจันเสนโอ้เยอะแยะนะครับ แหมยกตัวอย่างมาเนี่ยไม่หมดเลยนะครับ
อืม
วิธีการดูนะครับวิธีการดู
เริ่มเลยค่ะอาจารย์
เริ่มเลยดีกว่านะครับ หยิบเหรียญมาดูนะครับหยิบเหรียญนี้ผ่านการใช้มาพอสมควรทำให้องค์พระนั้นลื่นๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
วิธีสังเกตนะครับจดจำใบหน้า จดจำใบหน้าก่อนนะดูความคมชัดดูความตึงของผิวนะครับ
ค่ะ
มันจะเฟกๆนิดนึงนะครับดูความตึงดูความคมชัดนะ ดูตามซอกนะครับตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยในซอก
อืม
ก็จะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเล็กๆนะครับแล้วก็ในซอกแขนสองฝั่งนะครับแขนค่อนข้างอวบใหญ่ล่ำนะครับพวกสังกตินะเม็ดประสบอย่างเงี้ยถ้าพระไม่ได้ใช้นะครับพวกคมพวกซุ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พระมันใช้มามันก็เลยลื่นๆไปนิดนึง
อืม ค่ะ อืม ดูมนๆนิดนึงเนาะ
มันเลยดูโค้งๆมนๆหน่อยนะครับนะ ทีนี้มาดูพื้นผิวกันนะครับพื้นผิวนะ ผิวนะครับ บางที่มีผดนะครับบางจุดมีผด นะแล้วตัวหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่จะไหลนะส่วนใหญ่จะไหลนะครับมีกระแสการไหลของโลหะมีกระแสของรอยยืดของโลหะนะครับจะยืดไหลเข้าหาขอบเหรียญ เนี่ยจะเห็นประกาย เล็กๆเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ไหลเข้าหาขอบเหรียญจะมีให้เห็นทั่วไม่เว้นแม้กระทั่งในร่องนะครับในร่องอย่างเงี้ย ก็จะมีเสี้ยนเล็กๆเล็กๆคล้ายๆ25 ศตวรรษนะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวยันนี่ล่ำเป็นงานแกะมือนะครับเพราะฉะนั้นตัวหนังสือจะทับกันไปทับกันมานะเป็นมิตินะครับอันไหนแกะก่อนอยู่ล่างอย่างเงี้ยแกะหลังอยู่บน
อืม
อย่างเงี้ยนะครับทับกันไปทับกันมานะและประกายเสี้ยนเนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญนะประกายเสี้ยน
ค่ะ
นะความคมชัดรายละเอียดเนี่ยพวกซุ้มพญานาคนะครับถ้าองค์สวยๆเนี่ยไว้มีโอกาสจะนำมา ไลฟ์ให้ใหม่นะครับพวกลำตัวพวกอะไรอย่างเงี้ยตัวจะเป็นฝ้านะครับตัวเป็นฝ้าพื้นโดนขัด
ค่ะ
ขัดให้ใสเลย
อืม
นะครับพื้นโดนขัดให้ใสตัวเป็นฝ้าเพื่อไม่ให้มันกลืนกันนะครับสังกตินะครับตรงปลายเห็นไหมครับปลายจะมีติ่งแหลมๆอยู่สองฝั่งนะอันนี้สึกยังไงก็ยังเห็นอยู่นะครับนะพระสึกยังไงก็ยังเห็นอยู่ นะตามตัวเห็นไหมครับตามตัวก็จะเป็นฝ้าจะมีผดเล็กๆๆๆๆเป็นองค์ประกอบไม่เว้นตามซอกตามหลืบนะครับ
อืม ค่ะ
ดูความคมชัดเป็นหลักนะ ข้างล่างนะครับข้างล่างบริเวณบัวคว่ำบัวหงายขององค์พระพุทธชินราชเวลาเราตะแคงกับหัวกับหางดูเนี่ยเราจะเห็นเส้นซ้อนวิ่งพาดเนี่ยเห็นไหมครับเส้นเล็กๆเนี่ย ในซอกนะครับซ้ายจะหลดขวาเลย
ค่ะ
นะด้านล่างนี่ก็มี นะครับไล่ตั้งแต่มุมนี้เลย
อ๋อ
มีเส้นขนแมวเล็กๆๆๆๆๆๆเนี่ยอันนี้พระสึกนะครับพระสึกแต่เวลา เส้นพวกนี้มันไม่สึก
อืม
เห็นป่ะเส้นพวกนี้มันจะไม่สึกนะครับเส้นพวกนี้มันอยู่ข้างใน
มันลึกลงไปเนาะมันเลยไม่ค่อยสึก
มันลึกลงไปเส้นพวกนี้คือเส้นสเกล
อืม
ช่างเขา mark ไว้ก่อน mark ไว้ตึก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 แผ่วๆนะครับ
ค่ะ
เขาจะใช้ของมีคมเนี่ยเหล็กแกะเหล็กกัวตอเนี่ยนะครับแกะออกมาเป็นเส้นเล็กๆแผ่วๆวางสเกลไว้ว่าอันนี้คือบัวด้านบนด้านล่างมีช่องว่างช่องไฟแบ่งไว้นะครับอย่างเงี้ย จุดสังเกตเห็นไหมครับ
ค่ะ
เส้นพวกนี้นะครับเวลาพระสึกยังไงก็ต้องติด ติดเพราะว่าไอ้ส่วนที่มันสึกเนี่ยมันอยู่ข้างบน
ค่ะ
เห็นไหมครับมันนูนสูงอย่างเงี้ยมันนูนสูงแต่ข้างล่างมันอยู่ในซอกผมถึงสอนให้เพื่อนๆดูพระในซอกเป็นหลักื
อ ม
นะ ดูพระในซอกเป็นหลักเนี่ยบางทีเราเจอพระสึกๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถดูได้นะครับดูประกายเสี้ยนนะครับเนี่ยดูประกายเสี้ยนเนี่ย วิ่งเป็นแสบๆเลยนะครับวิ่งเป็นสาดเป็นแพรเลย
ค่ะ
นะครับเนี่ยเกจิหลายๆองค์นะครับก็จะมีเสี้ยนแบบนี้นะครับสาดเป็นแพร นะตัวหนังสือล่ำนะเห็นไหมครับ พอมาถึงตัวยันนะครับตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับบริเวณนี้ตรงกลางจะมีเนื้อเกินเห็นไหม
ค่ะ
จะมีเนื้อเกินทุกองค์นะครับทุกองค์ทุกบล็อกนะครับนิยมไม่นิยมแยกกันที่บริเวณนี้เองตุ๊กตานะครับตุ๊กตาบริเวณนี้อันนี้ถือว่าไม่นิยมนะครับ
อืม
ถ้าเป็นบล็อกนิยมจะมีเสาอากาศขึ้นมาวิ่งตั้งแต่นี่จรดนี่เลย
ค่ะ
นะครับจะมีเส้นเสาอากาศวิ่งขึ้นมานะครับอันนี้ไม่มีนะครับ เนี่ยตามพื้นตามอะไรเห็นไหมครับประกายเสี้ยนเนี่ยไหล เข้าหาขอบเหรียญตัวหนังสือเห็นไหมครับล่ำหนาอ่านได้ใจความ ทีนี้มาดูขอบกันบ้างนะครับขอบนะ ขอบเห็นไหมครับขอบด้านนอกตั้งเป็นกระด้งเลย
อืม
นะขอบตั้งเป็นสันนะครับเนี่ยก็จะปรากฏรอยปลิ้นให้เห็นเล็กๆน้อยๆนะครับนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะครับนั่นก็คือรอยกลึง
ค่ะ อืม
นะรอยกลึงรอยปาดนั่นเองนะครับพวกนี้จะมีเส้นคมๆนะครับเป็นเส้นขนแมวเป็นรอยปาดเนี่ยรอบวงเลยจะเป็นเส้นซ้อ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 นกันหลายๆชั้นนะครับบริเวณสันขอบนอกเนี่ย ปึ๊บ นะครับ นี่
สีเปลี่ยนไปเยอะไหมคะอาจารย์
โอ้นี่เปลี่ยนไปเยอะโดนสัมผัสทั้งโดน
อืม
แบบ ห้อยมาแบบสมบุกสมบันพอสมควร
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ถึงกับขี้เหร่
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับขี้เหร่สภาพยังดูดีพอได้อยู่นะครับ รอยกลึงพวกนี้นะครับเนี่ยดูธรรมชาติว่าเหรียญรุ่นนี้ขอบต้องมีรอยกลึงนะครับแล้วมีรอยล้นรอยปิ้นอย่างเงี้ยนะครับ นะ ขอบในนะครับขอบในก็จะเป็นเส้นรอบวงคมๆหนาๆเหมือนกันจะมีสันขอบในแต่ในร่องนะครับในร่องของขอบในเนี่ยก็จะมีประกายเสี้ยนเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนเล็กๆๆๆๆไหลเข้าหาขอบเหรียญ นะไหลเข้าหาขอบเหรียญเยอะๆเลยนะครับ
อืม
ตัวหนังสือก็เหมือนจะไหลอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยศัพท์เซียนก็เรียกว่าตัวหนังสือไหล
ค่ะ ตัวหนังสือไหล
ก็คือจะมีประกายเสี้ยนเส้นขนแมวเล็กๆเล็กๆนะครับไหลเข้าหาขอบนะยิ่งด้านหลังยิ่งไหลเยอะกว่านี้อีก
อืม
เนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตดูเหรียญไหนนะครับที่เป็นกาบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นกาบหรือเหรียญเนี้ยส่วนมากมักจะกรอบ
ค่ะ
พวกนวะเขาเนี่ยกรอบเวลาปั๊มไปบางเหรียญเนี่ยมีรอยแตก
อ๋อ
มีรอยแตกมีรอยอะไรก็มีส่วนช่วยในองค์ประกอบเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เก๊มันทำแตกได้ไง
ค่ะ
มันปั๊มเปี้ยงมันก็แตกเลย
อ๋อ
นะครับดูความคมเป็นหลักนะครับเนี่ย ตัวหนังสือไหลๆนี่นะครับเนี่ยพวกเนื้อเกินอะไรตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยต้องคม นะครับต้องคมเนี่ยติ่งพวกเนี้ยนะครับถ้าพระไม่ได้ใช้คมกว่านี้เป็นร้อยเท่านะครับ เนี่ยพวกเนื้อเกินบริเวณปลายนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยปลายตัวอุนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งบริเวณนี้นะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็จะมี1ขีดเหมือนกันนะครับจะมีเนื้อเกินวิ่งขึ้นมา1ขีดอันนี้ตะกันมันบังนิดนึง เนี่ยตรงไม้จิ้มฟันพอดีเลยยกออกฟึบเนี่ยเห็นไหมก็จะมีติ่งคมๆยื่นออกมา1ติ่ง
ค่ะ
นะครับ ด้านหลังพลิกด้านหลังนะครับจะเป็นรูปองค์สมเด็จ พระนเรศวรทรงหลังพระชิโนทกอยู่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีเส้นสเกลเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ยใต้มือใต้แขนนะครับใต้แขนก็จะมี เส้นนูนพาดมานะครับเป็นเส้นนูนคมๆเลยอันนี้นะครับเป็น question mark ของช่างเขานะครับวางแขนไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับตัวเป็นฝ้านะครับตัวเป็นฝ้า บริเวณนี้มักจะมีผดอยู่เสมอนะครับผดพวกนี้ต้องคม นะครับต้องคมคมชัดลึกเลยนะครับ รายละเอียดต้องคมชัดอันนี้เสียดายเหรียญแบบ ตกทรายมานิดนึงอ่ะเรียกว่าโดนสัมผัสพอสมควร นะครับตัวหนังสือด้านหลังนะครับเห็นไหมครับสมเด็จพระนเรศวร มหาราช ผู้ กอบกู้เอกราชของชาติไทยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าด้านหลังเนี่ยตัวหนังสือจะไหลเยอะกว่าด้านหน้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวหนังสือมันจะมีรอยยืดนะครับมันจะมีเนี่ยเห็นไหมรอยยืดของโลหะเนี่ยมันจะต่อมาจากตัวหนังสือเลย
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวหนังสือไหลนะครับ พวกกลากพวกเม็ดเนื้อเกินพวกผดอะไรพวกนี้ต้องมีเม็ดต้องคมนะต้องคมๆนะครับเห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยแล้วอาการไหลของตัวหนังสือเนี่ยเล็กมากนะครับเล็กละเอียดยิบเลย
ค่ะ
นะพอๆกับ25ศตวรรษเลยนะครับ เหมือนกันมีลักษณะคล้ายกันนะบริเวณนี้นะส่วนใหญ่จะมีผดคมๆนะครับ ความคมชัดนะครับเนี่ยของแต่ละอย่างเห็นไหมครับ ตามซอกก็จะมีรอยกระพือนะครับจะมีเนี่ยรอยเสี้ยนไหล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 ไปนะครับ ไหลเข้าหาขอบเหรียญนะ อันนี้แหว่งไปเลย
แหว่งตั้งแต่แรกหรือเปล่าอาจารย์อา
แหว่งตั้งแต่ตอนตีแล้วนะครับอันนี้โลหะมันแบบฉีกเหมือนเปิดขึ้นน่ะเปิดขึ้นแล้วก็เจ้าของก็น่าจะดึงออกนะครับดึงออกแล้วเนี่ย ก็น่าจะดึงออกตั้งแต่แรกอะ
อ๋อ
นะครับ เนี่ยบางเหรียญก็จะแตกจะลานนะครับจะมีรอยแตกแบบชัดเจนเลย นะ อันนี้ ตีแล้วมันเปิดหายไปนะครับ พดคมนะครับตัวหนังสือไหลนะอ่านได้จับใจความถึงแม้ตัวหนังสือจะเล็กๆนะครับเนี่ย เหรียญเนี่ย พุทธสมาคมนะครับพุทธสมาคมเขาเป็น
ค่ะ
เจ้าพิธีนะครับ ขอบก็เหมือนกันนะครับสันขอบนอกในด้านหน้าด้านหลังประทานโทษนะครับสันขอบก็เหมือนกันนะครับจะมีรอยปาดเห็นไหม จะมีรอยปาดนะครับมีรอยปาดอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นซ้อน เส้นซ้อนอยู่ขอบในนะครับสันขอบใน ค่อยๆไล่ดูนะครับจริงๆเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ
ค่ะ
ตัวตัดก็จะเป็นตัวตัดประมาณปีหนึ่งกว่าตัวตัดหยาบๆหน่อย นะครับช่องไฟเพราะฉะนั้นช่องไฟตัวตัดเนี่ยก็ จะห่างนะห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ตัวหนังสือไหลดูความคมเป็นหลักนะครับเหรียญรุ่นนี้ไว้เจอเหรียญสวยๆแล้วแบบจะนำมา ไลฟ์ให้ดูนะครับว่ามันคมขนาดไหนทีนี้มาดูตัวตัดด้านข้างนะครับตัวตัดด้านข้างปึ๊บ
ค่ะ
นี่ด้านบนนะครับด้านบน เห็นไหมครับว่าตัวตัดเขาจะหยาบ นะเห็นไหมครับช่องไฟจะหยาบๆหน่อยนะครับเนี่ย รอยบั้งพวกนี้นะครับพยายามจำให้ดีเดี๋ยวแป๊บนึง ตัดค่อนข้างหยาบนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
แต่เหมือนไม่ค่อยคมเลยนะอาจารย์
ช่องไฟแต่ละช่องแต่ละช่อง นะครับก็จะเป็นบั้ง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 ห่างๆกัน นะครับตัวตัดหยาบนะครับเนี่ย
อืม
ไม่เข้าใจยังไงก็ลอง โทรมาถามได้นะครับ
อืม
โทรมาถามไลน์มาถามได้ส่งรูปมานะครับ
ค่ะ
แบ่งผมได้นะครับจะให้ผมบูชาเช่าบูชานะครับได้เลยถ้าถูกใจก็ว่ากันไปบล็อกไม่นิยมก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
20,000 นิยมก็ประมาณสัก
อา
30,000 นะครับขึ้นได้ลงได้แล้วแต่ตามสภาพแล้วแต่ความสวยนะครับ
ค่ะ ราคายังเข้าถึงกันได้อยู่ยังแตะจับต้องได้
ราคายังจับต้องได้นะครับ
นะคะ
นอกเหนือจากพวกกลิ่งสมัยก่อนเนี่ยแสนกว่านะนเรศวรวังจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็หล่นลงมาเหลือประมาณสัก
ค่ะ
5-6 หมื่น
โอ
ก็ยังจับต้องได้อยู่
้ ค่ะ
นะครับ
แล้วในอนาคตมีโอกาส ทะยานขึ้นไปอีกไหมอาจารย์
โอ้ยมันขึ้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่รอรอบของเขา
เนาะ ค่ะเพราะฉะนั้น
รอรอบของเขาแค่นั้นเองเพราะว่าพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นที่เคารพของชาวไทยทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะนับถือแต่คนพิษณุโลกนะไม่ใช่
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหนือใต้อีสานออกตกนะครับ
อืม ค่ะ
รู้จักหมดให้ความเคารพหมดทุกคนไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ต้องมานมัสการใช่ต้องมาที่นี่นะครับเนื่องจากว่าพระพุทธรูปสำคัญในบ้านเรานั้นมี
ต้องมาที่นี่ นะคะ ค่ะ
พระพุทธรูปโบราณที่มีชื่อเสียงนะ มีประมาณสัก 50-60 องค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้การสัญจรมันสะดวกแล้วต่างคนต่างมีรถอะนะบางบ้านมีรถตั้ง
ค่ะ อา
4-5 คันเวลาวันหยุดพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยก็
ก็ไปได้อา
วันนี้อยู่ใต้ใช่ไหมวันนี้ไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวอีสานไปไหว้
ค่ะ
พระไสยไปเข้ามาอีสานไปไหว้พระไสยหน่อย
ค่ะ อา
ขากลับแวะพิษโลกก็ได้นะขากลับ
ไล่มาเลยนะไล่มาเรื่อยๆ
ไล่เรียงลงมานะครับเพราะเนื่องจากว่าอีสานกับพิษณุโลกเนี่ย เป็นเหมือน center นะ ไปได้หมดไปเหนือก็ได้
อา ค่ะ
นะไปอีสานก็ได้ใช่ไหมไปอีสานก็ทะลุผ่านเพชรบูรณ์เมืองเลย
ค่ะ ใช่
นะเมืองเลยแล้วก็โผล่อุดรยังได้เลยนะครับ
มีวัดสำคัญๆเยอะนะคะ
ใช่ใช่ครับผมอย่าลืม
ลองไปไหว้กัน
นะ ศุกร์เสาร์นี้นะครับเจอกันสารคามแล้วก็โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ
ค่ะ <laughs> นะคะอ้าวโทรหาอาจารย์ได้ค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นนี้นะคะ
<laughs> โทรได้เลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นนี้นะครับโทรได้เลย
add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับ ID Line ก็ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้และที่สำคัญนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะเปิดสายให้กับเพื่อนๆนะคะแฟนคลับของรายการโทรเข้ามาค่ะที่ 026786761 นะคะแล้วก็ส่ง
ครับ ใช่678 6761 นะครับ
SMS มาได้
ส่งมาได้เลยนะครับ
4230777นะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้แล้วก็เตรียมตัวที่จะโทรกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ